มาสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ เล่นอยากะมองบ่าวสาลีใส่กุ้งเนาะพี่น้อง <coughs> หลังแรกพี่น้อง ได้มาเนาะ หลังแรกพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสาลีอุทุมพรอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวสาลีก็พาพี่พาน้องมายามกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากเมื่อวานนี้บ่าวสาลีก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเนื่องจากมันค่ำเนาะพี่น้อง ไปดูกันได้ว่าพี่น้องว่ามันจะได้หรือบ่พี่น้อง มาสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ เล่นอยากะมองบ่าวสาลีใส่กุ้งเนาะพี่น้อง <coughs> หลังแรกพี่น้อง ได้มาเนาะ หลังแรกพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังแรกนี่บ่ถืกพี่น้องเอ้ย หลังต่อไปเลยพี่น้อง ภาพอาจสิสั่นๆ นะพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวสาลีก็บ่มีไม้สั่นๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวสาลีถือเอาเองเลยพี่น้อง หลังที่สองพี่น้องเอ้ย หลังที่สองก็บ่ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ถืกจักโตเนาะพี่น้อง ตัว บ่ถืกจักหลังเนาะพี่น้อง โอ้ย เอ้า โอ้ย ถืกแต่หมากขี้หอยพี่น้องเอ้ย ขี้หอยนะพี่น้อง กุ้งกับถืกบ่หลายพี่น้องเอ้ย มาต่อไปพี่น้อง เอาจังมา เดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ประมาณ 5-6 โมงเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หน้าห้องบ้านพักของบ่าวสาลีพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็อัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง ยามกุ้งนะ แต่บ่ได้กุ้งพี่น้องเอ้ย จ้ะ อ่ะ หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว โอ้ย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็ถืกอยู่พี่น้อง ถืกบ่หลาย แหม กุ้งนะพี่น้อง พี่น้อง นี่กุ้งแล้วนึงพี่น้องเอ้ย กุ้งพี่น้อง กุ้ง แล้วก็หมากขี้หอยพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งพี่น้อง พอได้ก้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ตัว ใส่กุ้งพี่น้อง แลงก็มายามอีกพี่น้อง โอ้ย กุ้งก็บ่ค่อยได้พี่น้อง สี่ด่างถืกด่างเดียวเนาะพี่น้อง โอ้ บ่หมานพี่น้องเอ้ย มัน น้อง เนื่องจากที่เราใส่มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิเอามาก้อยกุ้งเนาะพี่น้อง อันดับแรกก็ใส่พริกก่อนเนาะพี่น้อง พริกพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้อง เผ็ดเนาะ ต่อไปก็คือข้าวคั่วหรือว่าข้าวไหม้นะพี่น้อง ใส่เพื่อความให้มันหอมนะพี่น้องเนาะ ใส่กับปลาร้าหรือปลาแดกเนาะพี่น้อง ใส่หลายมันสิเค็มพี่น้อง มาคนนิดนึง สูตรของบ่าวสาลีก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าสูตรอื่นน่ะบ่รู้คือกันว่าเป็นจั่งใด ไปเฮาก็ กุ้งครับพี่น้อง กุ้งพี่น้องเอ้ย กุ้ง ได้จึงอะ แป้งนัวพี่น้อง แป้งนัว หรือว่าผงชูรสนะพี่น้อง ต่อมาคือน้ำปลานะพี่น้อง ต้องใส่หลายนะพี่น้อง น้ำปลา ใส่หลายมันสิเค็มนะพี่น้อง ต่อมาก็กุ้งใส่เลยพี่น้อง กุ้งยังสดๆ อยู่เลยพี่น้อง คนเข้าที่ก่อน อันนี้ก็ผักนะพี่น้อง ผักหอมเปรย์พี่น้อง บ่าวสาลีก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ผักเสริมพี่น้อง หรือว่าผักสะระแหน่นะพี่น้องเนาะ ภาษาไทยเรียก คนพี่น้อง กุ้งบ่หลายพี่น้อง เน้นผักพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี้บ่าวสาลีใส่ก็ถืกด่างเดียวพี่น้องเอ้ย โต บ่น่าคิดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่ถืกด่างเดียวพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย มา เอาไปกินกันเลยพี่น้อง